รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องโอไมครอนโควิดสายพันธุ์ใหม่ ในยุโรปขณะนี้ได้ติดโอไมครอนไปทั่วทุกประเทศแล้วนะครับ และคาดว่าในเดือนมีนาคมนี้อย่างน้อยประชากรยุโรปครึ่งหนึ่งจะติดโอไมครอน ในประเทศไทยเราเกิดขึ้นช้ากว่ายุโรปประมาณ หนึ่งเดือนเศษ การติดที่ติดเร็วและมากอย่างนี้เพราะว่าสามารถติดได้มากกว่าเดลต้าถึงหกเท่าและเมื่อโอไมครอนเข้าสู่ร่างกายคนเนี่ย เขาจะแบ่งตัวและเพิ่มปริมาณได้มากกว่าเดลต้าถึงยี่สิบเท่าเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าการเข้าสู่เซลล์เขาเนี่ย มันไม่เหมือนของเดลต้าที่จะต้องไปเอา แขนขาไปเกาะกับผนังเซลล์แล้วก็ค่อยๆ คืบคลานเข้าไปแต่ โอไมครอนนี่พุ่งเหมือนจรวดเข้าไปในเซลล์เลยทันที เมื่อเข้าง่าย ก็จะแบ่งตัวเร็ว แต่ ยังโชคดีที่เขา ติดแล้วไม่ชอบจะไปอยู่ที่เซลล์ปอดแต่ชอบจะอยู่ เซลล์จมูกและลำคอ และหลอดลมส่วนต้นเพราะฉะนั้นอาการป่วยหนักที่จะทำให้ปอดบวมถึงตายเนี่ย มีน้อยมากยกเว้นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเป็นโรคเรื้อรังเบาหวานความดันไขมันสูง เส้นเลือดตีบตันที่สมองและปอดโรคไตโรคมะเร็ง หรือคนที่กินยากดภูมิทั้งหลายการที่เขาเกิดขึ้นมากถึงหกเท่านี้ก็เลยทำให้จำนวนคนป่วยนี่เยอะ แล้วไม่แสดงอาการด้วย ในคนป่วยพันคนนะฮะ จะเข้าโรงพยาบาลร้อยคนในร้อยคนเนี่ยจะมีอาการป่วยหนักมากแบบประเภทจะต้องเข้า ไอ ซี ยู เนี่ยสิบคน เพราะฉะนั้นพันคนที่ป่วยจะป่วยหนักสิบคนในสิบคนที่จะตายหนึ่งคน เขาสรุปแล้วว่าพันคนตายหนึ่งคน แต่เดลต้าร้อยคนตายหนึ่งคนที่เข้าโรงพยาบาลนะ ตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าถึงแม้ว่าคนไข้จะไม่ป่วยหนัก ไม่มีอาการไม่ได้เข้าโรงพยาบาล แต่มันป่วยเยอะท้ายสุดคนที่เข้าโรงพยาบาลก็จะเยอะขึ้น แต่การฉีดวัคซีนสองเข็ม ไม่เพียงพอที่จะป้องกันโอไมครอนแล้วถ้าเกิน สามเดือนเป็นต้นไป หรือคนที่ฉีดสามเข็มแล้วเข็มสุดท้าย สามเดือนแล้วเช่นกันก็จะป้องกันการติดไม่ได้ อย่าประมาทนะครับถ้าท่าน จำเป็นต้องไปอยู่ที่แออัดใส่หน้ากากตลอดเวลาล้างมือไม่จำเป็นอย่าไปในที่แออัดไม่จำเป็นอย่าไปกินข้าว นอกบ้านกับคนที่ไม่รู้จักเด็ดขาด และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องไปฉีดวัคซีน เข็มที่สามหรือสี่ถ้าเข็มสุดท้ายเราฉีดมาแล้วเกินสามเดือนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ